สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่มีใครเชื่อ เสรีพิศุทธ์ฟันธง ประยุทธ์ โกหกหลอกลวง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเปิดประเทศ ประยุทธ์ลั่น เปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ต้องยอมรับความเสี่ยงบ้าง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน ชี้ รอจนฉีดวัคซีนครบไม่ได้ โรคนี้อยู่อีกนาน ต้องเรียนรู้อยู่กับมันให้ได้เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกแถลงการณ์ตั้งเป้า ประเทศไทยต้องเปิดประเทศ ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยมีใจความสำคัญดังนี้ ในช่วงหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมานี้ การที่ผมในฐานะนายกรัฐมนตรี สามารถสั่งการโดยตรงได้โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยบูรณาการการทำงานและช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในการทำงานใหญ่ที่มีหลายหน่วยงานมาเกี่ยวข้อง วันนี้ได้มีส่วนช่วยให้หน่วยงานและคณะกรรมการชุดต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างฉับไวและเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้น ตลอดจนแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งทำให้มีความคืบหน้าในการเดินหน้าเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนรายใหม่ๆได้เป็นอย่างดี จนถึงตอนนี้ยืนยันการจัดหาโดยมีการลงนามในสัญญาจองหรือสัญญาซื้อไปแล้ว ห้า ล้านโดส ทำได้เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำหรับปีนี้ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมองไปในอนาคตที่ไกลขึ้นอีก คือการเปิดประเทศและรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยอีกครั้งนี่คือหนทางสำคัญทางหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถทำมาหากินได้มาเป็นระยะเวลานาน วันนี้ผมขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทยจะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับจากวันนี้ ส่วนเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญหากพร้อมได้เร็วกว่าก็ควรทยอยเปิดให้ได้เร็วกว่านั้น ยกเว้นหากมีสถานการณ์ร้ายแรงใหม่เกิดขึ้น หรือมีความจำเป็นจริงๆ ก็ให้พิจารณาเป็นกรณีไป ผมรู้ดีว่าการตัดสินใจของผมวันนี้มาพร้อมกับความเสี่ยง เพราะเมื่อเราเปิดประเทศ ไม่ว่าเราจะเตรียมการป้องกันขนาดไหนก็ตาม ก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นบ้าง แต่เมื่อเราประเมินสถานการณ์และคิดถึงความอยู่รอดในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงร่วมกันบ้าง หากความเสี่ยงนั้นเราได้ประเมินอย่างรอบคอบแล้วว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้ เราต้องจัดลำดับความสำคัญภายในสำหรับประเทศของเราเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ เราได้เห็นกันแล้วและต้องทำใจว่าทั่วโลกยังต้องอยู่กับไวรัสนี้อีกต่อไป ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถรอจนไวรัสนี้หมดไปจากโลก และเราก็ไม่สามารถรอจนทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนครบสองโดสกันทั่วหน้าก่อน แล้วจึงค่อยเปิดประเทศ สิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ เหมือนกับโรคภัยอื่นๆ จัดการโควิดให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับออกมาทำงานกันได้อีกครั้ง นี่คือนโยบายของผม และเป็นเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ นายกระบุ ล่าสุด เสรีพิศุทธ์ ซัดประยุทธ์โกหกหลอกลวงประชาชนอยู่เรื่อย ไม่มีใครเชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเปิดประเทศ บอกควรจะลาออกไปนานแล้ว แต่คิดว่ามีอำนาจ สวหนุน ที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีประกาศเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ว่ายังจะเชื่อพลเอกประยุทธ์อีกหรือ ไม่มีใครเขาเชื่อหรอก ทุกวันนี้มีเรื่องโกหกหลอกลวงประชาชนอยู่เรื่อย เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ก็ประกาศว่าปีนี้เป็นวาระแห่งการปราบทุจริต พลเอกประยุทธ์พูดตั้งแต่ปฏิวัติ พูดมาทุกปี และการทุจริตก็มากขึ้น ตั้งแต่แต่งเพลงขอเวลาอีกไม่นาน จะคืนความสุขให้ได้หรือไม่ ความสุขเจ็ดปียังไม่พอใช่หรือไม่ ฉะนั้นที่วางกรอบเวลาอย่าไปสนใจเลย ไม่มีทางทำอะไรได้หรอก กฎหมายสักตัวยังไม่รู้เลย ทำอะไรก็ผิดผิดตลอด เมื่อถามว่าหากทำไม่ได้ตามกรอบระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกใช่หรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าควรจะไปตั้งนานแล้ว เรื่องลาออกคงไม่มีใครไปจับมือเขา เซ็นใบลาออกหรือจับปากกาพูดว่าลาออกได้หรอก อยู่ที่ตัวเขาว่ามีจิตสำนึก รับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติมากน้อยแค่ไหน ไม่รู้หรือว่าตอนนี้คนเขาไล่กันทั้งประเทศ ถามต่อว่า แต่นายกบอกว่ายิ่งไล่ก็จะยิ่งสู้ต่อไป พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าก็เป็นอย่างนี้ แทนที่จะสำนึกว่าคนเขาเกลียดเขาชัง คิดว่าตนเองมีอำนาจ มีสวสองร้อยห้าสิบคนสนับสนุนอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ